สวัสดีครับพี่น้องไกลบ้านสร้างอาชีพทุกท่านครับ วันนี้ผมสั่ง ไข่หนอนมานะครับสั่งไข่หนอนมาอีก20 กรัมแล้วก็กระป๋องมาดิกระป๋องนู้นนะ สั่งไข่หนอนมา20 กรัมนะครับ ก็ นี่เขาก็ส่งมาให้ สองถ้วยนะครับสองถ้วยอย่างนี้ ครับผมก็จะมาแบ่งเลี้ยง อันนี้ก็เริ่ม มีตัวแล้วนะครับไข่หนอนนี่เริ่มมีตัวแล้ว นี่ ผมก็เอามากระจายเลี้ยงอย่างนี้ครับพี่น้อง ข้างล่างก็เป็นอาหาร นะข้างล่างก็เป็นอาหารวัวอาหารควายเนี่ยครับ อาหารวัวอาหารควายใส่ลงไปแล้วใส่น้ำละลายน้ำใส่ลงไป แล้วก็เอาไข่หนอนวางไว้ข้างบนเอาไปใส่เลย ไข่หนอนวางข้างบนอย่างเงี้ยครับ ผมแบ่งมาเป็น5 ลัง6 ลังนะครับแบ่งไว้เป็น6 ลังแบบนี้ แล้วก็ ผมถือว่าผมทำคลิปวันนี้ นะครับ สำหรับการเริ่มต้นวันก่อนได้มาไม่ได้ทำไว้ครับเพราะเราวันก่อนได้มายังเรียนรู้อะไรไม่ดีพอ นะครับเรียนรู้อะไรไม่ดีพอแต่ตอนนี้ผมผ่านการเลี้ยงมา1 รอบแล้วเริ่มเรียนรู้ได้อย่างละเอียดแล้วครับ ตอนนี้ผมก็มี ตัวหนอนที่พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์ นะพร้อมที่จะเป็นดักแด้นะครับนะผมเลี้ยงไว้ในมุ้งนั้นนะครับเลี้ยงไว้ในมุ้งเพื่อจะขยายพันธุ์เองเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อไข่หนอนเข้ามานะครับไข่หนอนก็กำละ10 บาท20 กรัม140 บาท ก็ถือว่าแพงนะครับถือว่าแพงทีนี้เราผลิตเองได้ก็ผลิตเองเลยนะถือโอกาสเราโอ้ยเราเป็นนักเลี้ยงอยู่แล้วนะครับขอโทษทีครับเราเป็นนักเลี้ยงอยู่แล้วก็ เราเลี้ยงเองผลิตเองได้เปรียบกว่านะครับเลี้ยงเองผลิตเองได้เปรียบกว่า เนี่ยครับก็ทั้งหมดก็6 ลัง นะเจ้าชาญกำลังวาง นะวางไข่ของเขา กระจาย นะที่เป็นก้อนๆก็กระจายออกให้หมดนะชาญเม็ดๆนะที่เป็นเม็ด นี่ครับกระจายทั่วๆเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องดูอยู่ เรื่อยๆนะครับว่าวันนี้วันที่17เนาะวันที่17ผมเริ่ม ผมสั่งไข่เข้าไปเมื่อวันที่15นะครับ เมื่อวานเขาส่งมาให้วันนี้ถึงแล้วนะฮะก็เขาแพ็คของตั้งแต่วันที่15เย็น นะ15เย็น16 17ก็เริ่มเป็นตัวเล็กๆนะเป็นตัวเล็กๆเอาช้อนเขี่ยช้อนเขี่ย เอาช้อนเขี่ยให้มันกระจายนะทีนี้ก็ เราก็มานับวันกันว่ากี่วันนะครับ กี่วันถ้ารอบที่แล้วที่ผมเลี้ยงนั่นน่ะ มันใช้เวลา8วัน8วันนี้เอาให้ลูกไก่เล็กกินได้นะครับ ลูกไก่อนุบาลกินได้ แล้วก็พอ 11 วัน 12 วันเนี่ย ลูกไก่อนุบาลกินไม่ได้แล้ว มันตัวใหญ่เกินมันเป็นหนอนที่ใหญ่ ก็เอาให้ลูกไก่อนุบาลอีกรุ่นหนึ่งกินได้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามี พันธุ์หนอนเพาะเองหมุนเวียน ในฟาร์มเนี่ย เราก็จะได้เปรียบครับ เราจะได้เปรียบเราจะมีหนอนให้ไก่กิน ไก่ของเราก็จะมีอาหารกินโดยที่เราไม่ต้องซื้อประหยัดหัวอาหารไปได้เยอะนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับ ไม่มีจำหน่ายนะครับ อันนี้ผมเลี้ยงซื้อเข้ามาเฉยๆเลี้ยงแล้วก็เอามาแนะนำพี่น้องเป็นวิธีการประหยัดสำหรับพวกเราที่เลี้ยงไก่บ้านเพื่อสร้างอาชีพเนาะครับ สวัสดีครับ